แล้วไปล้มโอ้น่าจะเอาสามคนเลยว่ะเพื่อนอย่าค้านดิเพื่อนเพื่อนต้องรีครบนะ เพื่อนคานว่ะทุกคนน่าจะไล่คนสุดท้ายอยู่ล้มสามนี่แย่ โอเคครับผมเรากลับมาอยู่ในด่านหลุมหายใจไม่ออกของ ของใครไม่รู้ <laughs> ด่านนี้เป็นด่านของ The Trapper นะครับผมเป็นตระกูล Trapper นะ อุ้ยเนิร์ด ว้ายเจอเพื่อน โดนไปหนึ่งทีก่อนโดนไปหนึ่งทีก่อน ยังไม่ต้องใช้เอ้ยคนนี้เขาบิงคมเกิน ไม่ต้องเล่นนะแต่มีมองคนต้นเกมนะครับ โอ้ยโอ้ยวนรับต้นไม้เลยแต่ยากไม่ต้องใช้อย่างนี้ เฮือ เขารู้สเต็ปผมนะเขาเลยบิงมาที่ต้นไม้นะแต่ว่าคนนี้เขาเล่นไม่ธรรมดานะ โอ้โหเพื่อนไม่มีบอลโล่นะน่ะอ๋อไม่มีบอลโล่เพื่อน โอ้โห ยังเอาไปก่อน ซ้ำเลยเหรอ เอออย่าเพิ่งซ้ำใจเย็นดิ โอ้ เราต้องรีบทำเกมละ ล้มไวไปหน่อยนะผมพลาดมาก จะมานี่นะ เอาผมแล้วเปล่า ไม่ใช่วะ โอเคเขามาไล่ผมวะ โอ้แย่ละ ยัง บล็อกด้วย ยัง วนมาหลังบ้านกัน ไม่ถึง โอ้ตรงนี้เสี่ยงมากทุกคน ยัง โอเค เอ้า เปลี่ยนเป้าแล้วทุกคนไปแลกคนอื่นละ เราต้องเล่นระมัดระวังขึ้นนะครับ ตอนนี้ลำบากแล้ว เราเราล้มไวไปหน่อยนะ ผมพลาดเองแหละ ผมประมาทเข้าไปหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ปั่นเร็วทุกคนเขาโซนเครื่องแน่ ตั้งใจปั่นไฟโอเคครับ โอเคครับ แต่ว่าข้อเสียคือทีมเราตอนนี้ที่กดโซโล่มานะ ไม่มีใครมี Borrowed Time สักคนเลยครับ โอ้ holy shit เลย จะมาทางผมนะ โอ้โอ แย่แล้วพวก โอ้โห โดนด้วย แย่แล้วอะ แย่แล้วแบบนี้ ตายยาก จะพาเข้ากลางแมปนะครับ ยัง พาเขาเข้ากลางแมปนะครับ น่าจะแตกแล้ววะทุกคน โอเค ยัง ไม่ถึงนะ ถึงวะ โอเค เราต้องให้เพื่อนรีบปั่นไฟแล้วตอนนี้ โอ้โหเขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะ แย่แล้ว ถ้าถ้าเพื่อนล้มนี่คือเราต้องรีบปั่นแล้วครับ ต้องรีบทำเกมละ รีบปั่นเลยเพื่อนเครื่องเนี้ย จะมานะฮะ ผมจะกลับไปหรือเปล่า ไล่เพื่อนครับ ไล่ยาวครับ เรารีบปั่นเลย คือตอนนี้เรามาคนเดียวเราแบ่งโซนไม่ได้ครับ เพื่อนเขาจะปั่นมั่วซั่วอย่างนี้แหละนะ หน้าที่ของเราคือรีบปั่นให้เยอะที่สุดนะครับ <laughs> ดีกว่าจะไม่มีโอกาสได้ปั่นนะ เฮ้ แล้วไปล้มโอ้น่าจะเอาสามคนเลยว่ะ เพื่อนอย่าค้านดิ เพื่อนเพื่อนต้องรีครบนะ เพื่อนคานว่ะทุกคน น่าจะไล่คนสุดท้ายอยู่ล้มสามนี่แย่ โอ้ เขาไม่ยอม recover ตัวเองนะครับ คนนี้น่าจะ recover ตัวเอง สวย สวยช่วยเลยสวยไป เอ๊ ไม่น่าจะทันนะครับ หรือเปล่า ไปเพื่อนเนียนก่อนเนียนก่อน เข้ามา เขาเห็น เดี๋ยวลากให้เพื่อนก่อน โอ้โหเห็น มีใครช่วยอย่างวะ โอเคไปเพื่อน โอเคเพื่อนหายเองได้นะเพื่อนน่าจะมี perk นะครับ เฮ้มาดิโอ้ไม่ไล่ว่ะ เขาทิ้งผมไม่ไล่ผมเลยแย่ละสวย perk เพื่อนทำงานพอดีนะถือว่าเจ๋ง แล้วก็ลบก่อนลบก่อน มาให้เสร็จ ยัง โอเคเครื่องสุดท้าย อืมเอาไปหนึ่งพันก่อน กลับนะฮะเครื่องสุดท้ายแล้ว ต้องรีบเอาเครื่องนี้ให้เสร็จนะฮะ เฮ้ยเพื่อนทำงานกันแบบทีมเวิร์กมากนะ <laughs> ถ้าเขาอุ้มคือเสร็จนะครับเครื่องนี้ เสร็จไปแล้วกัน เราพยายามลากไปให้ไฟฝั่งโน้นนะครับ ลากไปฝั่งโน้นนะ โอ้โหเขาไม่มาว่ะ เจอแต่ว่าเพื่อนนิวเสร็จแล้วไม่เป็นไรไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เรารีบรีบรีบเปิดประตูดีกว่า ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่านะครับแต่เราจะรีบเปิดประตูนี้เสร็จนะถ้าเขายังไม่มาแล้วก็ให้เพื่อนออกฝั่งนี้กันแทนนะครับ ทันโอเคแต่เพื่อนน่าจะตายครับคนนั้น น่าฉีกมาไม่ได้ครับ เพื่อนลากไปไกลด้วยครับ ต้องเปิดแล้วครับเขาน่าเขาตายแล้วเขาเฟสสองแล้วนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอเค โอ้ยว่าเกมกลับมาได้แบบ สุดฤทธิ์สุดเดชนึกว่าจะเก็บโดนเก็บสี่หมดแล้วนะน่ะ โอเค โล่งใจเว้ย แล้วไปเก็บฟรีเฉยไม่ทันแล้ว อย่างก่อน <laughs> เอาไป เกือบไปแล้วเกือบแตกไปแล้วล้มคนแรกด้วย เกือบแตกครับทุกคนเขาบิงแม่นอยู่นะ จี จี ครับ แต่เราชมเขาหน่อยนะเขาบิงแม่นนะผมล้มไวมาก <laughs>